ท่านต่อไปครับผู้เข้าประกวดหมายเลข10ครับเด็กหญิงสุภการชำนาญท่องไพวันนะครับน้องนานะอายุ10ขวบครับจากโรงเรียนพระพิไทยคอนแวนต์ครับ นี่ ดูลีลาการเดินนี่คนอื่นเขาหยุดแค่ตรงผมไป ชำนาญท่องไพวันนะครับน้องนานะครับวันนี้จะมาเต้นประกอบเพลงอะไรคะ สะกดใจครับ
หันหลังดิ
โอ้โอ้โอ้ เออเออ โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นท่าเต้นที่ไม่กลัวว่าข้อเข่าจะเสื่อมนะครับ
ฉันสะกดใจเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมาก็เธอก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย สื่อประสาทและส่งหน้าเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ
โอ้
ได้ยินเสมอ
เออ โอ้
ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู
วันนี้พี่แกรนมาเจอน้อง
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
นานะเนี่ยถึงขั้นต้องหงายหลัง
ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU ลอยเข้ามาช่วยโทรมาก่อนฉันที ตั้งเป็นคำเมโลดี้รอเธอ รับประกันว่าฉันจะรับสายเธอหรือไม่ก็ไปเจอในฝันละกันเพราะเธอ
นานะครับหมายเลข10ครับ สวัสดีครับนานะ เสียงดังๆกันลูกนะแนะนำตัวเองหน่อยครับชื่ออะไรครับ
เด็กสุภาการยังมันทเววันค่ะ
โธ่ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรไหนบอกพี่หน่อยพูดดีๆเลยพูดดีๆชื่ออะไรพูดดังๆเลยลูก ชื่ออะไรคะ ชื่อผมขำหน้าดู ชื่อจะฮามากแค่พูดแค่นึกถึงชื่อยังฮาเลยครับพี่อ่ะแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อ เด็กหญิงสุภการชำนาญไพวัน
ชื่อจะมาฮาขนาดนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อ เอาพูดช้าๆโอเคได้ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
นานาค่ะ
แล้วทำไมเวลาพูดชื่อน้องนานะต้องทำนี้ล่ะคะ ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่อน้อง
นานาค่ะ
นานะล่ะคะ นานะอายุเท่าไหร่แล้วลูก
4 ขวบ
เท่าไหร่นะ
4 ขวบ
ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจแล้วจริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจนะเรียนอยู่ที่ไหนลูกน้ำลายไหล นานะเรียนอยู่ที่ไหนลูก
อันนี้ให้คะแนน
สองคนไม่ได้มีใครดีไปกว่ากันเลย ควบคุมตัวเองไม่ได้ทั้งคู่เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วนานะ
4
หลังชั้นสี่แล้วลูกตอนขึ้นใหญ่เป็นอะไรครับ
คุณหมอ
คุณหมอ จะรักษาใครได้ คุณหมอต้องตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะ โอเคนะ
โอเค
โอเคอ่ะอีกทีชื่อเล่นอะไรคะ ชื่อเล่นชื่อน้อง โอเคขอบคุณมากครับน้องนานาครับ